พวกมึงกับคนแอบคบกัน
ไม่ได้แอบ
ทอมมี่ ทอมมี่ ผมก็จะโดนพี่ทุกคนในกองอะเรียกว่าถั่วงอกไข่ต้มไม่ก็ไก่ต้มเพราะว่าสามอย่างเนี้ยเต้าหู้ด้วยเต้าหู้
อะไรจืดๆอะไร
เพราะว่าสามอย่างเนี้ยสี่อย่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องปรุงอยู่อะ มันไม่ค่อยอร่อยอะ
อ๋อ
เป็นนมจืดใช่ก็เลย
ต้มจืด
จืดจริงจืดจริง
จืดจริงเหรอ
จืดผมเป็นคนจืดๆเลย
จืดจริงไหมจืดจริงต้องตอบแล้วแหละมึง
ชอบแบบจืด
ก็มันตัวเล็กๆบางๆแล้วก็แบบสูงๆยาวๆขาว
โอ้ยคุณทอมมี่
ไม่มัน
ไม่ทานอันนี้ถั่วงอกเพราะว่าสูงๆยาวๆใช่ป่ะอันนี้ก็ต้องเป็นถั่วเขียว
ๆทำไม
ต้องเป็นถั่วเขียวแต่มันก็เป็นส่วนที่ทำให้ถั่วงอกขยายไง
ผมพูดตรงผมอยากหมุนกล้องเนี้ยไปหาผู้จัดการผมมากเลย ผมไม่เคยเห็นอาการนี้ผู้จัดการผมอะผู้จัดการผมอย่างนี้แหละ อย่างนี้เลย
อยู่ในนิยายหรือเปล่าก็ตาม แต่ความรู้สึกที่กูมีให้มึงอะ มันเป็นของจริง
เลิศ นี่แหละเป็นประโยคที่กูอยากให้พูดเด็ก
ชอบมากนะ
ใช่ โอ้
กูชอบมึงตั้งแต่วันแรกที่เจอ
โอ้ย
สวยมาก ซึ่งความเป็นจริงมันต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่
ประมาณนี้แหละ
เราไม่มีวันเลิกกัน ชอบคำพูดนี้มากเลยอะแบบว่าเราจะไม่มีวันเลิกกันอะ
เหมือนบอกเนาะเมื่อกี้เหมือนบอกเนาะเมื่อกี้
ก็จริง อยู่กับปัจจุบันนะ
นะ
อยู่กับปัจจุบัน ช่างมันหนูสร้อยนี้ กูเป็นคนทำให้มึงนะเว้ย
เฮ้ย รู้ตัวไหม
สำหรับมัน แต่มันสำคัญสำหรับกู ถ้าไม่มีมึงอะ กูอยู่ไม่ได้จริงๆ
ฝ่ายทำความรู้สึกถูกต้อง
อันนี้จิมมี่แล้วล่ะจิมมี่ทอมมี่ ทุกวันนี้ตัวติดกันยิ่งกว่างง
อืม
โอ้ ไม่เป็นไรนะถั่วงอก
โอ้โห
พวกมึงสองคนคบกัน
ใช่
คบอ่ะ
ใช่
ไปมึงสารภาพกูมาก่อนไม่กูไปทำงานต่อ ไม่กูไม่ถ่ายต่อ พวกมึงสองคนคบกัน
จริง
พวกมึงสองคนแอบคบกัน
ไม่ได้แอบ
คบกันเลย
ทอมมี่
ผมเคยจุ๊บหัวคุณปะหมายถึงในซีรีส์
ถ้าในซีรีส์ไม่น่าแต่พี่ยังไม่เคยจุ๊บหัวผมเลย
อ่ะมาสักหนึ่ง
มา
นี่คุณไม่มั่นใจใช่ไหมคุณทำอย่างนี้กับผมทุกครั้งเลย
มา มา
ทำไม
ทำไม
อะไรอ่ะ ฮะ
อะไรอ่ะ
ทำไมจบเร็วจังเจอคนกลัวเมียใครกลัวเมีย
ช่วงคุณเขาอ่านคอมเมนต์
งงมากใครกลัวเมีย เนี่ยมีคนเขียนว่าผมกลัวเมีย
และ โอ้ย มะม่วงตก
เด็กๆกินน้ำกันว่าไม่ลูก ทำไมอ่ะ
มันเปรี้ยวมาก
ทอมมี่ไลน์ว่ะ ทอมมี่ไลน์ว่ะ
ทอมมี่แกล้ง
สวัสดีพี่ๆเลติน่าทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ทอมแล้วก็จิมมี่นะครับไปอยู่ที่ช่องของ Nungnarong นะครับฝากเนื้อฝากตัวนะฮะ
ฉันอยากมีรักยิ้มเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าคนมีรักยิ้มมันดูละมุนอ่ะ
เอ้ยฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมจิมมี่ถึงชอบทอมมี่ มีเสน่ห์มาก
ไม่แล้วมึงรู้ได้ไงว่าจิมมี่ชอบทอมมี่อ่ะ
เขาพูดตลอด
พูดตลอด
เขาพูดตลอด
ใครหลุดไปเนี่ยฮะทำไมถึงต้องมีอะไรหลุดไปนักหนาก็ไม่รู้นะเนี่ย
จิมมี่ดูหน้าแม่นะลูก มึงอะตัวดี
จริง
ชอบแย่ชอบเล่น
ไม่ก็เขาเป็นคนหน้าแกล้งไง เวลาเขาโดนพวกเขาจะแบบเลิกลักเลิกลักทำตัวไม่ถูก
คุณสมบัติคนหน้าแกล้งคือต้องยังไง
คนหน้าแกล้งเหรอต้องแบบว่าต้องขึ้นชื่อด้วยตัวทอทหาร
อุ้ยดีเลยเป็นกระเทย
มีใบหน้าที่เรียกได้ว่าน่าเอ็นดูไหนขอดูหน่อย
ได้สองข้อสองแล้ว
ตอนที่สายฟ้าโซนกำลังมาเนี่ยเป็นช่วงที่หนังหน้าโรงคาริวาฟันมิดพอดี เห็นชุดน้องไหมก็เลยกลายเป็นแบบ ชุด ขบวนพาเลทสีฟ้าหน่อยอะไรหน่อย แต่ยังมีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบบนเวทีนะ
ถาม
ว่าทำไมชื่อตัวลงท้ายด้วยมี่เหมือนกันเป็นแฟนกันหรือเปล่ามันมีคำถามที่ค้างอยู่บนเวที
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ที่พวกเธอยังไม่ได้ตอบ
โอ้ยจำไม่ได้เลยแบบมีเหรอฮะ
ด้วย
ปล่อยไง
เออ
พอเลยสาย มึงหาไปอ่ะ กูไม่ได้ใส่อยู่ดี
กางเกงในอ่ะไม่ใส่อยู่ดี
มันไม่ stop ไม่ได้จริงๆอ่ะ
<laughs> ช่างแม่งเหรอวะ
ช่างมันเหรอวะ
สร้อยนี้ กูเป็นคนทำให้มึงนะเว้ย
เฮ้ย รู้ตัวไหม
สำหรับมึง แต่มันสำคัญสำหรับกู
โอ้ย น่ากลัว นะดูตัวเองแล้วน่ากลัว
สร้อยเนี่ย ไม่เคยสำคัญสำหรับกู
โอ้ย
อย่าพูดอย่างนั้น
โอเค ถ้ามึงไม่อยากได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะเก็บมันไว้เอง ตามใจ
อะไรเนี่ย อยากเดินเข้าไปทุบหลังทอมมี่ตอนนี้
ซื้อบัตรทุบหลัง
เฮ้ยมีซื้อบัตรทุบหลัง
โอ้ยเขาไม่แคร์เราเลยอ่ะเห็นไหมอ่ะ
เสือฟ้ามาโคกับพี่มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรนะถั่วงอก
โอ้โห ไม่ร้องแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะทำไม่ได้อัปเดตอะไรหรือเปล่า
มันเป็นแบบว่าฉายาจิมมี่ตอนที่นั่นเขาจะชอบเรียกถั่วงอก
จริงเหรออ้าวงั้นไปอยู่ด้วยกันเลย
ถั่วงอก
อันนี้ก็นี่คือ iconic ของหนังนะโล
จริงเหรอ
ใช่ตุ๊กตาประจำหนังนะโลกคือต้นถั่วงอก
อ๋อเหรอครับ
ก็นี่ไงตัวที่เธอถืออยู่ที่เรา
โอ้
อยากให้น้องเจอสร้อย
เพลงดีมาก
อุ้ยเจอแล้ว โอ้ย เจอพวกกูแล้วเนี่ย
แก๊งกองเชียร์ข้างหลังคือแบบคือคักมาก โอ้แต่หนูเล่นดีมากเลยลูก
ขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวเขาจะไม่ถึงเขา เราทำให้เขา
แล้วเขาเดินออกไปแล้วอ่ะ
ฉันว่าโซนกลับมา ถ้าไม่เดินกลับมานะ
จะยังไงจะแบบต่างเนาะ
บักลา
กลับมาเหอะ
ไปไหนไม่รอดหรอก
อ๋อไปซื้อล่ม
ไปไหน ไปเอาล่ม
ทำเป็นปากแข็ง
ฟ้าผ่าเปี้ยงตาย เอาวสานจบบริบูรณ์
สายฟ้าซน Story
สายฟ้าซน Story
สร้างมาเพื่อเอากูมาฆ่า
พี่เกียรติทำต่อแล้ว
เอากูมาฆ่า
เพลงดีเนาะเข้ากับ
กูขอโทษ
โอ้ยน้อง
ร้องแทบตายเพราะเขาพูดขอโทษอีดอกให้อภัย
เราก็ต้องการแค่นี้แหละ
โอ้ยจิมมี่มุมนี้ดีมากเลยอ่ะ
Happy
3 ขวบมากนะ
จิมมี่ฉ่ำคู่อ่ะ
เดี๋ยวดูตาผมใช่ไหมใต้ตาผมเห็นในทวิตเยอะมากเลยคนบอกว่า ซนเหมือนคนติดยาเลยอ่ะนี่นะผมไม่ได้ฟ้องฮะ
อะไรครับ
ผมไปถ่ายอยู่ในว่าอีดโลนฮะเห็นใช่ไหมครับเมาส์มอยอ่ะผมลบไม่ออก
แล้วลบไม่ออก
ผมถูนานมากอาบน้ำนานกว่าปกติมันไม่ออก
ต่อกันเหรอ
ใช่พี่
ถ่ายต่อกัน อากาศหนาวแบบเมืองไทยอ่ะ
จะบอกว่ายากมากเลยนะแบบว่าสายฟ้าซน Story สำหรับผมอ่ะมันห่างไปนานมากแล้วแล้วมันกลับมาแล้วแบบ character มันบางทีแบบน้ำเสียงหรืออะไรเงี้ยมันยังพูดไม่เข้า character
บอกตัวเองซ้ำๆบอกตัวเองย้ำๆว่าใจ
เหงาเนาะ หล่อเนาะ เขาขึ้นกล้อง
ไม่นานก็หายเข้าใจ
เดี๋ยวออกจากเนี้ยขึ้นเตียง
เฮ้ย
เพียงแค่นั้น บอกตัวเองอย่างนั้นทุกวัน ข้างในเจ็บขนาดนี้
มองหน่อยมองหน่อย
เขาเข้ามาคุยกันสิประตูก็มี
ที่ได้เจอกันทุกที
อันนี้ทำใจแข็ง
ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าเหรอ
เขาเห็น นะเขาไม่แคร์เขาไม่งอ
เดินผ่านมา
ก็มานั่งให้เห็นแหละ นั่งเด่นขนาดเนี้ย
แล้วก็เคยทำ
เฮ้ย
มายังไงก็ต้องมา
ไม่มา จะบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่ได้อะ กูรู้มึงเป็นเพื่อนไอ้จูเนียร์
ใจร้ายจัง
เราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
โอ้ เหมือนโดนลบความทรงจำอะไรเงี้ย
มึงจริงเหรอ
โอ้ย
แต่ใจสลายแทนนี่
มึงรีบโอ้เร็วไทยทอยมันเปียกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพิสูจน์พอแล้ว
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม
โอ้ย
แค่นี้เลยอ่ะที่คุณต้องการอ่ะ
นี่โคตรดีอ่ะ
อบอุ่นโรแมนติก
เดียว
ไม่อยากกอดอ่ะ ที่เห็นไหลไม่ใช่น้ำตานะ
เหงื่อ
แต่เรียนนี้พี่ทอมมี่เล่นเก่งมากเลยอ่ะ ยอด
เพราะก่อนหน้านี้ตัวละครตัวนี้จะมีความแบบ ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาไม่แคร์สิ่งรอบข้างแล้วเขาทำตามความรู้สึกตัวเอง
เอาหัวใจออกมาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดีมากลูก สมแล้วที่เป็นลูกพี่เป็นแบบ
เอาจริงๆคือพูดตรงๆเลยความรู้สึกตอนนั้นอะคือพอเห็นพี่ทอมมี่แบบเล่นซีนนี้เสร็จปุ๊บอะ คือผมนี่แบบ งงแบบเฮ้ยนี่พี่ทอมมี่จริงๆเหรอวะ คือแบบพัฒนาไปไกลมาก
ผมเป็นคนที่แบบว่าคิดมากเหมือนกันนะแบบเป็นคนที่ซีเรียสกับอะไรที่กำลังจะทำอยู่แล้วเราอยากทำมันให้ได้จริงๆเนี่ยแล้วเราก็แบบห่างมาก กับสายฟ้าซนอ่ะ แค่บางทีบางฉากที่เราเล่นไปเรารู้สึกว่าน้ำเสียงที่เราพูดในตอนแรกแต่เขาไม่ได้ตัดลงเนี่ยนะ ช่วงแรกที่มันจูน character เรารู้สึกแบบเฮ้ยน้ำเสียงนี้แม่งไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะแล้วแบบเราห่างมากเรากลัวเราทำไม่ได้เหมือนกันก่อนเล่นซีนนี้เราก็แบบเฮ้ยเราทำไม่ได้ว่ะ เสร็จปุ๊บพอมาเล่นทีอยู่มันก็แบบคิดถึงเรื่องแบบตัว
ใช่ใช่
ภาพมันจะมี flashback ถ้าเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะมันจะมี flashback ของ
ตัวละคร background เรื่องราว
ใช่ใช่ใช่
ตอนเย็นที่ผมจะบอกก็คือผมก็ใช้แบบนั้นเหมือนกัน ก็เข้าไปแบบอ่ะยังไงเป็นไงเป็นกันแล้วก็เข้าซีนไปแล้วก็สรุปโหภาพตอนที่แบบไปซื้อสร้อยด้วยกันไปอะไรเงี้ยที่ตอนเป็นฉากในตอน YRU อะครับมันก็เด้งเข้ามาในหัวแล้วก็ แล้วมันก็ตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปเลยใช่ ตอนนี้พิมพ์ว่าอะไรอ่ะรู้ตัวพิมพ์ว่าอะไร
คิดอะไรออกก็แต่งจริงๆเลย
ใช่เหรอโอ้
ผมเคยจุ๊บหัวคนปะหมายถึงในซีรีส์
ถ้าในซีรีส์ไม่น่าแต่พี่ยังไม่เคยจุ๊บหัวผมเลย
อ่ะมาสักหนึ่ง
ทำไมอ่ะทำไมไม่จุ๊บหัวน้องอ่ะ
มันคนมันเยอะคนมันเยอะ
ทำไมอ่ะพี่ก็มา เนี้ยยังได้เลย
มา
เฮ้ย มึงเป็นคู่ของมึง
เมืองมันคือจิมมี่ทอมมี่อันเนี้ย
แสดงอะมันคือชีวิตจริงอ่ะ
ไม่ใช่สายฟ้าซนแล้ว
โอ้ย
เป็นการตบมือแบบให้เกียรติเฉพาะหนังหน้าโรง
จริงเหรอ
ใช่ถ้าแบบเฮ้ยดีเฮ้ยดี ถ้าแบบเป็นการหอมที่สุดจังหวะมาก
แต่ตอนกินคือเป็นพี่ทอมมี่มากเลยอะ
เนาะ
ใช่เขาดูเวลาพี่ทอมมี่กินจะเป็นแบบเนี้ย
เราจะไม่มีวันเลิกกัน
ชอบคำพูดนี้มากเลยอะแบบว่าเราจะไม่มีวันเลิกกันอะ
เหมือนบอกเนาะเมื่อกี้
พวกมึงสองคนคบกัน
ใช่
คบอ่ะ
ใช่
ไปมึงสารภาพกูมาก่อนไม่กูไปทำงานต่อ ไม่กูไม่ถ่ายต่อ พวกมึงสองคนคบกัน
จริง
พวกมึงสองคนแอบคบกัน
ไม่ได้แอบ
เป็นเลย
ทอมมี่ อย่าบอกนะว่ามันคือฉากนั้นอะ
เฮ้ยอะไรอะไร
อย่า spoil สิ
ไม่ต้องยืดตัวลูกแค่นี้หนูก็สูงที่สุดแล้วที่นั่งตรงเนี้ย
เขาปวดหลังแล้วเปล่า
ได้ทำได้
เด็กน้อยเนาะจิมมี่อ่ะ
เอาแปลว่ารู้กันแหละ อย่าดีกว่า
กินข้าวเลยเอามา
แล้วตัดแต่ข้าวเปล่าให้ด้วย ตอนกินอะ
ข้าวหกเลย
นี่คือสิ่งในใจ
ใช่
อร่อยปะ
อร่อยข้าวเปล่า
หวานเชียว
มา
จำเลยฉากเนี้ยเอาจริงว่าจริงๆจิมมี่มันไม่อยากกินข้าวเลยแล้วมันแบบมันไม่อร่อย
ใช่
ที่สุดเลย
นี่คือหน้าจริงไม่ได้แสดงอะไรเลย แล้วพี่ชีวินเอามาออก
ธรรมชาติไง
นี่เป็นการซ้อมใหญ่ครั้งแรกก็ จริงไม่เคยลองฟังแค่ผ่านๆ
มันร้องเพลงพอเนาะ
ผมว่ามัน ผมฟังสองครั้งเองอะ
ซึ่งจิมมี่ก็เล่นกีตาร์เป็นจริง
เป็นครับพี่
ยังเข้าโน้ตไม่ค่อยถูกเลยเรานึกว่ามัน
เหมือนกันเลยยังไม่รู้จะเล่นอะไรได้บ้างเลย แล้วก็ต้องเล่นเลยอะ
เก่งแล้วนะ
แต่ผมจำได้ว่าเนี่ยคือแบบยังไม่ได้อัดเลย มันคือแบบ reference มันคือเปิดฟังแค่สองครั้งเองอะแล้วผมก็ฟังก่อนเข้าฉากเข้าไปเลย
ใช่ คือก่อนที่จะต้องเล่นฉากเนี้ยคือมีพี่ทีมงานคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าใครเข้ามา เคยฟังเพลงนี้ใช่ไหมลองได้ใช่ไหม งั้นต้องขอฟังแป๊บนึงครับพี่อ่ะได้แล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วก็เนี่ยมาอยู่ในซีนนี้เลยแป๊บเดียวมาก
แต่ เป๊ะแล้ว
ไปแล้วชัวร์
ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวมี MV เพลงนี้
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวหลุดที่นี่เหรอ
ซุ่มถ่ายมาแล้วซุ่มถ่าย
จริงเหรอ MV เพลงนี้เลยเหรอแต่เราขอให้น้องร้องสดในนี้ได้ปะ
เอามือมา
นี่คุณไม่มั่นใจใช่ไหมคุณทำอย่างนี้กับผมทุกครั้งเลย
มา
คือแบบเราแค่รู้สึกว่ามันมากกว่าการทำงานด้วยกันนะ
ก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาก
เหมือนแบบเหมือนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ
คือเรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราเห็น คือเราเพิ่งก็จะได้เห็นใกล้ๆน้องใช้เวลาแบบประมาณ1 ชั่วโมงด้วยกันที่ผ่านมาปะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตัวน้องสองคนนี้ก็คือความเชื่อใจกัน คือทอมมี่จะเป็นคนที่แบบว่าคล้ายๆเรา ถ้ายังไม่สนิทคือจะไม่กล้ามองตา
ใช่ครับ
เขาก็พยายามเลี่ยงสายคือเรานั่งฝั่งนู้นมาก่อน เวลาเขามองไปเวลาเขาจะคุยกับเราใช่ปะเขาก็จะเลี่ยงสายตาแต่เราไปมองตาจิมมี่แทน
จริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าผมเป็นคนขี้อายนะจริงๆก่อนหน้าที่ผมจะมาทำตรงเนี้ยผมเป็นคนที่โคตรขี้อายเลยโคตรไม่กล้าแสดงออกอะไรเลยแล้วก็แบบมันเป็นความแบบ อันนี้มันเปิดขึ้นเยอะแล้วนะผมกล้าแสดงออกขึ้นมากมากมากแล้ว
ฉันไม่สนหรอกว่าแบบว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนแต่คือมันโชคดีมากเลยที่เธอได้ทำงานด้วยกันนะ
การทำงานของผมอาจจะยากนิดนึงมันคือการเอาแต่ใจของผมเองคือที่แบบว่าถ้าผมจะต้องทำงานกับใครอีกคนนึงผมจะต้องแบบว่ายังไงต้องรู้สึกดีกับเขา 100% แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องเคลียร์
ใช่ต้องเคลียร์ไม่มีการมาแบบว่าเฮ้ยอันนี้คือการทำงานเฮ้ยเอาหน่อยว่ะแบบว่า แค่ทำงานแป๊บเดียวเองแล้วเดี๋ยวเลิกแบบว่าเลิกงานก็ไปยังไงก็ได้เรื่องของพวกมึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ของผมไม่ได้เลยอยากมา enjoy อ่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหามีอะไรกันอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากผมจะเป็นคนไม่อยากทำงานแล้วจะไม่ enjoy เลยแต่ทุกวันนี้คือเป็นการ enjoy ที่แบบว่าจาก 100% จากใจจริงของผมจริงๆ
น้องเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างด้วย
ดีจังเลยย่าเธอสัญญากับเราได้ป้าว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะสมมติแก่ตัวไปแล้วเธอต่างคนต่างไม่แต่งงานแต่เธออยู่กินกันเถอะ
แม่ให้เขาสัญญาเลยเหรอ
ไม่ใช่แบบหมายถึงว่า
พี่น้องเนาะ
เป็นพี่น้องแล้วอยู่กินกันเถอะจริงๆเดี๋ยวกูสร้างบ้านให้อ่ะ อยากได้เนื้อที่ตรงไหนของกรุงเทพมหานคร
คุณเป็นคนแบบนี้เหรอ
คือ magic moment แก
ไม่ปกติคือเขาจะไม่ได้เป็นคนที่แบบจะเล่นแบบจะอาหารมาจู่โจมไง
ท่าทางคือแบบผมก็นึกว่าต้องหันเข้า
ผมก็นึกว่าคุณจะแบบ
ทำดีใจตรงกัน
อย่าเลยอย่างเงี้ยไม่มีเลยใช่ไหม
ทำดี
ไอ้ยก หลังนี้
ไม่เป็นไร
ฉันบันทึกไว้หมดแล้วจ้ะ
จินตนาการภาพหนึ่ง
มีคนติดโบให้
จิมมี่ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ยอมนะเขาทำอย่างนั้น
โอ้ยมีคนติดโบให้ด้วยอะค่ะ
ดูก็รู้ว่าไม่พอใจ
ว้าอิจฉาละสิเว้ยอุ้ยอุ้ยเขาโกรธเลย อุ้ยเด็กงอแงแม่ไม่ชงนมผงให้กิน
เราสองกล้องเหมือนกินยาเหมือนกัน ตลอด
ก็นี่ไง
ก็คือให้พีหาเลย เฮ้ย
ขอบคุณครับ
แต่ตอนกินคือเป็นพี่ทอมมี่มากเลยอะ
เนาะ
ใช่ก็ดูเวลาพี่ทอมมี่กินจะเป็นแบบเนี้ย
ทำไมอะปากแบบ
เห็นไหมที่ซ
ไอถั่วงอก
เดี๋ยวก็
ไอเต้าเหรอ
อ๋อ ฉันคิดดีไม่ได้เลย
มึงแล้วกันยกวางบนสิง
มึงคนอื่นมองอ่ะก็แบบน่ารักกูแบบแต่พวกเราห้าคน
ไม่ได้เลยมาอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ
เออแล้วดูด้านโซนเนี่ยเขา happy มากเลย
เฮ้ยซ้ำเห็นเลย
ยกสองเหรอ
มันก็ต้องตอบว่า
มึงต้องจูบนิดนึงอ่ะปากอ่ะ
เร็ว
โอ๊ย
โอ้ฉันชอบ
ฉันชอบเคมีมากเลยอ่ะ
เออ
น่ารักมาก
ขึงเลย
เมืองมันคือจิมมี่ทอมมี่อันเนี้ย
แสดงอะมันคือจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่สายฟ้าซนแล้ว
โอ้แพ้ไปไหนอะแล้วก็
ทำไมอยากขาดทั้งตัว
เล่นทีอยู่มันก็แบบคิดถึงเรื่องแบบตัว
ใช่ใช่
ภาพมันจะมี flashback ถ้าเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะมันจะมี flashback ของ
ตัวละคร background เรื่องราว
ใช่ใช่ใช่
ตอน โอ้โห
เฮ้ยละ อันนี้ตอนมาอยู่
มาอยู่ โอ้ย
กูขอให้เลยเถิดกูขอให้เลยเถิด อุ้ยอุ้ย โอ้ มึงการวนจมูกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ มึง ในฐานะที่พี่เป็นทีมทอมมี่นะ พี่ขอสอนปากไปถึงซนหน่อย
ครับ
อย่าปล่อยให้เขาเหลือแม้แต่เสี้ยวเดียว จำคำพูดของพี่ไว้ พอเขาบอกคิดถึงหน่อย แล้วเขาอกก่อนอย่างเงี้ยพี่บอกเลย มีอะไรร่างกายหนูเกี่ยวไว้ให้หมดลูก
มีเรื่องอะไรจะคุยกับกู คือกู อยากจะถามว่า มึงกับกูขอโทษ
ไอเต้าบ้า
ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราได้มารักกัน ให้เธอได้มาพบฉันมีกัน อย่างนี้ อย่าไปไหน ต่อจากนี้ไปในทุกนาที จะเป็นของเธอจากนี้ ไม่เปลี่ยนไป
อยากเป็นคนเดียวกัน
อย่างนี้เลยเอาเนี่ย